สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็พ้อกันกับช่องเสน่ห์อีสานคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาไต่เห็ดค่ะ มาไต่เห็ดปวกเนาะพี่น้อง เขาว่าเห็ดปวกออกก็เลยมาไต่เบิ่งเนาะค่ะ คันมาทางเช้าบ่ทันหมู่ค่ะพี่น้อง ไปค่ะ ไปลุ้นช่วยกันว่ามื้อนี้เฮาสิหมานเห็ดปวกบ่ค่ะ เฮาสิหมานส่ำใด แต่ว่าตอนนี้ก็พ้อแล้วค่ะพี่น้อง เห็ดปวกหลังดำค่ะ
เบิ่งเด้อ
งามๆ ค่ะพี่น้อง ปาด พี่น้อง พ้อเห็ดปวกสะออนในข่อยบ่ งามเลยจ้า โอ้ย มาพี่น้อง มาจ้า มางัดพี่น้อง มางัด งัด งัด จ้า พี่น้อง มาค่ะ เฮ้ย มางัดเลย นี่ โพนนี่เก็บสองคนเด้อ กับแม่เหมยพาเลาะเด้อจ้าพี่น้อง
นั่นเพิ่นก็งัดพี่น้อง เพิ่นทางนั้นแล้วก็งัดพี่น้องเพิ่น
เก็บสองคนเด้อ โพนนี่
อีสานเด้อจ้า เพิ่นก็งัดคือกันจ้า โอ้ย มื้อนี้มาสองคน
หมานคักเนาะแม่เหมยเนาะ
หมานคัก
หมู่เฮาโอ้ย
มื้อนี้
โอ้ย พี่น้อง
ข่อยสิขึ้นเทิงๆ ก่อนเด้อ ข่อยขึ้นห่านก่อนเด้อค่ะซั่น ข่อยขึ้นห่านก่อนเด้อ เจ้าเอาข้างล่างเด้อ ข่อยสิขึ้นเทิงๆ
จ้า คนละข้างกับแม่เหมยพาเลาะเนาะค่ะพี่น้องนี่
โอ้ย พี่น้องเอ้ย ข่อยมาสะอ้วนเพิ่นนะ โอ้ พี่น้อง งัด งัด พี่น้อง งัด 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 นี่แต่เขาเก็บบัดนี้ เดี๋ยวมา
ว้าย สมใจเลยพี่น้อง สมใจ สมใจ ปาด
โอ้ย ดูขาเพิ่นพี่น้อง
บ่ได้เอาเสียมเนาะ
พี่น้องบ่มีเสียม ลืมเสียมพี่น้อง ได้แต่มีดเปล่าหลาย
เอาเสียมก่อนเนาะค่ะพี่น้อง
เอาเลยน้อง เอาเลยน้อง มีเสียม พี่มาบ่มีเสียมนี่ล่ะ
เอาเสียมเด้อแม่เหมยเด้อ เอาเสียมเด้อจ้า แม่เหมยพาเลาะ
แม่เหมยบ่มีเสียมจ้า แม่เหมยเอามีดนี่ล่ะ นี่สิบ่โป่งบ่พี่น้อง บ่โป่งดอกเนาะ ข่อยงัดเด้อพี่น้อง ข่อยบ่ได้ขุด
เฮ้ย มาเด้อพี่น้อง
ข่อยงัด ข่อยงัด เออ พี่น้อง
มาเด้อจ้า
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
โอ้โห เอาใหม่เอาก่อน
เป็นเลยสิเก็บ โอ้โห ข้าหักใหม่พี่น้อง มันมีข้าหักใหม่ กินไปเป็นข้าหักใหม่เป็นอย่างนี้เดียวนี่
โอ้ย งามบ่พี่น้อง
งัดเนี่ย
เสียงงัด เสียงงัด
งัดเนี่ยพี่น้อง
เก็บคนละข้างกับแม่เหมยพาเลาะเนาะค่ะพี่น้อง โอ้ย หมู่บักใหญ่เด้นี่ ไอ้สิเก็บแล้วง่ายมาพี่น้อง มาเก็บซอยกัน มาเก็บเห็ดกับเสน่ห์อีสานเนาะค่ะ
พี่น้องนี่มาซอยมาข่อยเก็บเด้อนี่บ่แล้วง่ายเด้อนี่ เอ้ย โพนเลยพี่น้อง เหลืองเป็นกลิ่นเลยแบบนี้
โอ้ย นี่พี่น้องนี่ โอ้ย เอาหมองนี้ก่อนเด้อแม่เหมยเด้อข่อยเอาหมองนี้เด้อ
นี่จ้ะ นี่จ้ะคุณมนต์เสน่ห์อีสานจ้ะ น้ำกันได้นี่พี่น้องคนเดียวได้นี่พี่น้อง
เสน่ห์อีสานจ้าโอ
โอ้เสน่ห์อีสานเลยนะบอกผิด้บอกผิดบอกผิดขอโทษขออภัย
เพิ่นเห็นเห็ดหลายเนาะพี่น้องเพิ่นเห็นเห็ดหลายเพิ่นตื่นเต้นเพิ่นเว้าผิดเว้าถือ
ตื่นเต้น บอกผิดบอกถูกแล้วคนตื่นเต้นเนาะบ่เคยพอจังสี่เนาะ
โอ้ย
ได้พอสมใจอยากเลยจ้ะพี่น้อง
นี่นี่ น้องพุ่น
สมใจอยากเลยจ้าโอ้ยจะมางัดยากจ้ะพี่น้อง นี่มีแต่งาใหม่ อุ้ย เพิ่นเลยสิบ่ได้ขาเพิ่นมันยาวเด้อพี่น้อง
เออ
บ่ได้ขายาวเพิ่นเด้อ เบิ่ง
มาพี่น้อง ต่อเลยค่ะ เอ้ยจะเป็นพี่น้องโอ้ยข่อยมาสะอ้อนหลาย มาเด้อมาเก็บเห็ดนำกันพี่น้อง
เสียงงัดไหม
เสียงงัดเนาะค่ะ
สะใจอีหลี เสียงขาเพิ่นเนาะผุผุผุ
โอ้งาม เอาคันนี้ก่อนเนาะ โอ้ยเสียงงัด โอ้
งัดบ่ทันเบิดเลยนี่
คือบ่เอาเสียมเนาะป้าเหมย
มันอันนั้นมันมีแต่หากใหม่เด้
อุ้ยเบิ่งของเพิ่น เบิ่งพี่น้องเพิ่นเก็บกล้องไว้เบิ่งเถอะค่ะป๊าด
<laughs> คนหมาน
อัน
คนหมานคนหมาน
เพิ่นหมานคักเนาะ
คนหมานพี่น้อง
เพิ่นเก็บกล้องไว้กล้องไว้
บ่มันข่อยเหยียบแน่ละวะข้างล่างนี่
โอ้ยเดี๋ยวเอาเสียมก่อน เสียมก่อนเนาะค่ะ
เก็บเบิดยังข้างล่างนี่
บ่ทันได้หาเลยค่ะ
บ่ทันได้หาอยู่แม่นบ่
แม่นจ้ะ
เอาหา นี่ละออกมาข้างล่างนี่แหละ
เอ้ยหลักร้อยของเรานำบ่นี่
นี
แล้วกล้องไว้บัก
่ มาส่งหนึ่งพี่น้อง
โอ้ ยจะแม่นพี่น้องสะอ้อนน้ำเล่าเด้นี่แล้วกล้องไว้
เด้อพี่น้องมาเอาเห็ดเด้อ
นี่เก็บเห็ดน้ำกันเนาะค่ะ หมูหนึ่งเก็บในกันมาน้ำกันสองคนเนาะพี่น้อง
ออกมาบ่หอดผีสำเนาะ
นี่ของเพิ่นงามๆมา
ออกมาบ่หอดผีสำ ไม่ได้
เสียงรถเสียงคนเข้ามาแล้วพี่น้อง เสียงคนเขาเข้ามาอีกแล้ว
เก็บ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  ปากเก็บอยู่ได้ยิน
นี่
เบิดละ
งาม
เบิดแล้วเขาเบิด แล้วโอ้ยมันได้ดอกหนึ่งอู้เก็บไปทั้งเบิดอยู่
นี่มา
มันบังตา โอ้มันมีแต่หากใหม่เก็บง่ายง่ายเลย
โอ้ยพี่น้องงามค่ะ
ว้าย
นั่นเสียงคนเข้ามาแล้ว
เข้ามา
อย่าปากอย่าปาก
ว้าวว้าว
พาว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 
เร็ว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  เก็บเก็บเก็บ
งามงามงามค่ะ นี่ หลุด นี่ โอ้ย พี่น้อง นี่หมู่นี่งาม หมู่นี่งาม มา เอาดอกนี้ก่อนจ้ะ นี่ เอาดอกใหญ่ๆ งามๆ ก่อนนี่ เอาเสียมงัดเอาเนาะ เอางัดเอา แล้วมันสิได้ขาเนาะพี่น้อง โอ้โหย พี่น้อง งามค่ะ ไหน โอ้ย ขายาว อุ้ย หักเบิดพี่น้อง ข่อยคือฟ้าวแท้ อุ้ย โอ้โห ยังงามค่ะ พี่น้อง ขายาวลางสางอยู่เนาะ อุ้ย สะอ่อน สะอ่อนนำข่อยบ่พี่น้อง มาเด้อ มาเก็บเห็ดกับเสน่ห์อีสาน นี่ เดี๋ยวมาทางพี้ก่อน นี่พี่น้อง อุ้ย พี่น้องเห็นบ่คะ นี่ดอกหนึ่ง นี่ นี่ เสียงฝนบ่พี่น้อง เห็ดปวกงามๆค่ะ เห็ดปวกหลังดำเนาะพี่น้อง โอ้ย บ่นึกบ่ฝันว่าสิได้มาเก็บเห็ดปวกงามๆเนาะจ้ะ อุ้ย เอาได้บ่ล่ะ เอาตัวนี้ก่อน พี่น้องเอ้ย ผงไก่แท้ ดอกเกิดในเหง้าไม้เนาะค่ะ เอาหยัง จิ้มคือเก่าค่ะพี่น้อง มาจิ้ม มาจิ้ม โอ้ย อันนี้ดอกหน่อย โอ้ย ขาหักดังกกเลย เสียมก็เอามาได้พี่น้อง แต่อยากเอามีดจิ้ม โอ้ย โอ้ย สงสัยหมู่เขาขึ้นมาบ่ทันหม่มดินเนาะค่ะ นี่ หัวกระสุน
ลงมาให้ตื่น
แต่ดอกเดียวนั่นว่า อุ้ย ตุ่มหมุเนาะค่ะพี่น้อง ก็เหยียบไปเนาะพี่น้อง บ่จ้ะ มาหาหมู่เด้อจ้ะ หมู่นี่พี่น้อง หมู่ใหม่ ดอกน้อยๆเนาะค่ะ ดอกจ้อยๆ พอเหลือเขาเก็บ ดอกจ้อยจอย ไข่เห็ดละโงกพี่น้อง พี่น้อง
มาลงมือจ้ะ คนเด้อ เอาไปขอกันเด้อพี่น้อง
จุ่มหน่อยแห้งพี่น้อง นี่ หน่วยแห้งค่ะ นี่ต้องค้ำหาเบิง ค้ำหาเบิง นี่ค่ะพี่น้องเนี่ย มาจิ้มก่อน จิ้มก่อน อุ้ยขาใหญ่พี่น้อง รีบขา อุ้ย เสียดายขา มีหมดนำเด้อนี่ ไป หมดก็มีค่ะพี่น้อง ฮะ ขาหัก นี่สามดอกงามนี่ โอ้โหย เอาหากไว้เนาะค่ะพี่น้อง ต้องเก้าหาค่ะ อันนี้โผดพี่น้อง หน่อยโผด ดำโผด นี่ นี่โอ้ย พี่น้อง มาเด้อ มาเก็บเห็ดปวกนำกันจ้า โอ้โห ขาใหญ่ๆ เนาะค่ะ พังโพดลงมาเลยบ่นี่ โอ้ย หาก เอาหากไว้ก่อนพี่น้อง หากไว้เขาเกิด นี่น้อย ซ้ำหนามหวายเลยค่ะพี่น้อง นี่ อี งามๆ เลยจ้ะ มันบ่เห็นหุงเนาะ อ่ะ จุ่มนี่พี่น้อง ใหญ่ๆ งามๆ โอ้โหย ขาอ้วนๆ เลยค่ะ อ่ะ งัดจ้ะพี่น้อง อุ้ย สับเอาดอกกระเด็น อุ้ย แมงกินขา อู้ ขาใหญ่ๆ อวบๆ อู้ อันนี้ แมงกินดอก ขาใหญ่ๆ มาพี่น้อง งัด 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 งัดเห็ดปวกนำกันเด้อจ้ะ นี่ โอ้ย ออกก็ออกในเหง้าไม้เนาะค่ะพี่น้อง โอ้ย เออ เออ อุ้ย พี่น้อง เสียงหัก ดังหักดังกอกหลด ทั้งนี้ ไปจังได โอ้ย สิออกในเหง้าไม้ บ่ได้กลนเด้อพี่น้อง นี่งัดเอา โอ้ย ออกอ้อมกกไม้เนาะค่ะพี่น้อง เอ๊ะ พอ โอ้ย งาม ตัดเอาเลยอันนี้ โอ้โห งามค่ะพี่น้อง งัดอีกแล้วพี่น้องหมูเดียวๆนั่นแหละค่ะ อุ้ยหมูนี่ดอกใหญ่เนาะ เดี๋ยวก็เอาเสียมดีกว่า เอาเสียมดีกว่าพี่น้อง นี่ดอกงามๆเลยพี่น้อง โอ้ยงาม แล้วก็ทางนี้ โอ้ โอ้ยเอาบ่ได้ดอกพี่น้องออกแน่ เงาใหม่ เห็ดละโงกเหลืองค่ะพี่น้อง มีหมูน้อยสั่งเนาะ ไข่หนึ่ง ดอกบ้านค่ะพี่น้อง สองดอก สงสัยเหลือเขาแต่เว้นเนาะค่ะ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาไต่เห็ดเด้อจ้ะ ค่ะพี่น้อง เห็ดละโงก ละโงกเหลืองดอกนี่สมามาอยู่ดอกเดียวเถอะเนาะค่ะ ไหนหาหมู่ก็บ่พอ งามจ้ะ มาค่ะพี่น้อง อุ้ยไข่อีหยังเนาะนี่ค่ะ เดี๋ยวเบิ่งก่อน ไข่เห็ดละโงกเหลืองพี่น้อง นี่จ้า สามไข่ นี่ งัดค่ะพี่น้อง ปวกตาบดอกหนึ่งพี่น้อง หมานสุดยอดเลยค่ะพี่น้อง มื้อนี้ เห็ดปวกหลังดำของเฮาเนาะค่ะ หมานเต็มกะต่าอีหลี โอ้ย เก็บม่วนแฮงพี่น้อง หลายคักค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกเมนต์ค่ะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ หมานคักหมานแน่เนาะค่ะพี่น้อง โอ้ย สุดยอดอลังการงานเห็ดเลยพี่น้อง สุดยอดเลยค่ะ ดอกเห็ดปวกหลังดำ เห็ดละโงกก็มีค่ะ แต่บ่หลายนี่ เห็ดละโงกไข่ๆ แต่บ่หลายค่ะ